สวัสดีครับ ผมช่างเป้าจากอำพันวิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีแก้ไขช่องสลับหรือเปลี่ยนช่องอัตโนมัตินะครับของ Commander 245 นะครับเป็นตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นรุ่นเก่านะครับ 80 ช่องนะครับ วิธีแก้ไข ช่องสลับหรือช่องกระโดดนะมามันจะเป็นแบบนี้นะครับ สมมติว่าคนใช้งานเนี่ยเขาจะเอาช่องหลักไว้เป็นช่องหนึ่งนะครับสมมุติเป็นช่องที่ 5 แบบนี้นะครับ อันนี้เขาเซตเป็น ช่องที่ 5 ไว้นะครับ คือช่องที่ 5 คือเป็นการ ช่องที่ใช้งานหลักนะครับเขาจะปรับไว้ช่องที่ 5 นะครับ ทีนี้เวลาเราเปลี่ยนไปใช้ช่องอื่นนะครับผมสมมุติจะเป็นเอาเป็นช่องที่ 2 แบบนี้นะครับ พอเราวอเราคุยเสร็จนะครับมันก็จะเด้งเป็นช่องที่ 5 อัตโนมัตินะครับ สักครู่นะครับมันจะเด้งเป็นช่องที่5นี่เห็นไหมครับมาแล้วครับนี่ครับ อันนี้เขาเซตไว้ ช่องที่5นะเป็นช่องหลักนะครับ คือเราจะปรับไปช่องไหนก็แล้วแต่นะครับไปช่องไหนก็แล้วแต่นะครับ นะครับ มันก็จะเด้งกลับมาเป็น ช่องหลักก็คือช่องที่ 5 ที่เขาเซตไว้นะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้มันก็จะง่ายต่อการใช้งานนะครับ บางท่านซื้อเครื่องต่อมานะครับ หรือยืมเพื่อนมา พอมาเจอแบบนี้เอ๊ะเราใช้อยู่ช่องที่3แบบนี้นะครับ สักพักมันก็เด้งกลับมาเป็นช่องที่5อย่างนี้ครับ บางคนก็คิดว่าเครื่องเราเสียหรือเปล่า ที่จริงมันไม่เสียนะครับเขาเซตไว้แบบนี้นะครับแบบนี้แบบช่องที่ 5 คือช่องหลักนะครับ ทีนี้วิธีแก้ไขนะครับ ให้ทำแบบนี้นะครับ ปิดเครื่องครับปิดเครื่อง เราจะปิดนะครับจะปิดช่องอัตโนมัตินะครับ ก็คือ เสร็จแล้วนะครับให้ท่านกดตัวบนนี่ครับกดตัวบนนี้กดแช่ไว้แน่นๆ แล้วก็เปิดเครื่องนะครับ เปิดเครื่องปุ๊บ มันจะขึ้น RW แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับก็ปล่อยมือ ทีนี้ให้กดตัวนี้ครับตัวข้างเป็นหนึ่งทีครับปุ๊บ มันจะขึ้น light auto light ก็คือไฟนะกดซ้ำอีกทีหนึ่งครับปุ๊บ เห็นไหมนี่ครับPRM นี่ครับก็คือPrime Channel เนี่ยครับตัวนี้นะครับแล้วก็เปลี่ยนนะครับ เราก็ กดลูกศรลงครับเนี่ยครับกดลูกศรลงให้เป็น off นะครับ ให้เป็น off แบบนี้นะครับ แบบนี้ให้เป็น off แบบนี้ครับ เสร็จแล้วกด ตัวข้างในหนึ่งทีครับปุ๊บ เสร็จแล้วก็ปิดเครื่องเลยครับ ปิดเครื่องปุ๊บ ทีนี้ก็เปิดเครื่องขึ้นมาใหม่นะครับเปิด ปึ๊บ ทีนี้ผมเอาไปช่องที่2นะครับดูที่ว่ามันจะเปลี่ยนเป็นช่องที่5ไหมนะครับ ดูนะครับว่าเปลี่ยนเป็นช่องที่5ไหม เพราะว่าเราปิดไปแล้วนะครับเห็นไหมครับ นะครับไม่เปลี่ยนนะครับเห็นไหมครับก็คือใช้งานได้ปกตินะครับถ้าเราอยากจะ เซตค่าเป็นช่องหลักก็ทำตามคลิปได้เลยนะครับทำตามคลิปได้เลย ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับ สวัสดีครับ